ภาพนี้เป็นภาพที่ วันที่พิธาหาเสียงจะเห็นว่ามีภาพตรงกลางเหมือนพระพุทธเจ้า แล้วข้างหลังก็เป็นเหมือนอสุรกายเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น วิญญาณที่เขาใช้มานะคะ ไม่ได้โดนแค่เจ้าเดียว พรรคการเมืองทุกพรรคนะคะ <coughs> จะโดนเล่นงาน วันที่คุณอุ๊งอิ๊งกับคุณเศรษฐาไปไหว้ วันนั้นก็มีพวกกลุ่มคอมมิวนิสต์มาตะโกนนะคะ นั่นก็เป็นพิธีไสยศาสตร์นะคะ ก็มีภาพให้เห็นนะคะว่า พวกเขา พร้อมนะคะ คือพวกเขา อยู่ในวังอยู่ในที่ทำงานเยอะแล้วเนาะ ก็จะเห็นว่าเขาปลุกวิญญาณกันนะคะ ด้านหลังเห็นไหมคะ มีการปลุกวิญญาณมาใช้งาน ถ้าวันหนึ่งเขากระตุ้นด้วยอาหารหรือน้ำหรือว่าคำสวดม็อบก็จะลงถนนนะคะ ไม่ว่าใครขึ้นมา ตอนนี้ต้องรักกันไว้นะคะ แล้วก็รอบคอบ ก็ฝากทุกหน่วยงานนะคะ ที่เป็น คนไทยแท้ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะ เหตุที่พิธา ตั้งรัฐบาลไม่ได้หรือได้ยาก นะคะวันนั้นก็ต้องเข้าไปดูให้หลายวัน ก็มีการกดดัน ด้วยพลังจิต ก็อาจจะดูไม่ทั่วถึงก็ขอโทษที วันที่ คุณอุ๊งอิ๊ง คุณเศรษฐาไปไหว้ นั่นก็กลุ่ม อันนี้ก็เป็นของพรรคเพื่อไทยนะคะ ที่มีการแฝงตัวอยู่นะคะ มากับกล้องมากับภาพมากับ หลายๆอย่างเนาะ ก็จะเห็นภาพที่ปรากฏ อันนี้ก็เหมือนหัวคน นะคะ เหมือน คือมันจะเป็นไสยศาสตร์ของคอมมิวนิสต์เขานะคะ ที่พรรคการเมืองเจอกันทุกพรรคนะคะ จะเห็นว่าการออกแบบรัฐสภาเป็นการออกแบบของกลุ่มคอมมิวนิสต์ไต้หวัน ที่เป็นซี่ๆลูกกงอ่ะ จะเห็นว่าทุกคนที่เข้าไปจะเป็นคุณสมัครคุณบรรหาร จะเป็นหลายๆท่านหรือว่าคุณ ปิ๊กจิ๋วนะคะพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะคะ จะอยู่กันไม่ทน แล้วก็ คุณทักษิณนะคะ ขนาดมีเงินเยอะขนาดนั้นก็เจอนะ เพราะว่ามันเป็นกลุ่มคอมมิวนิสต์ที่แฝงตัวเข้ามานานแล้ว ก็แม้แต่ในวังก็ฝังตัวกันอยู่เยอะมาก นี่ก็เลยเป็นภาพเอามาลงให้ดูนะคะว่า มันมีเหตุการณ์ประหลาดนะคะ อย่าง ในกลุ่มบ้านลุงพลก็เจอกลุ่มคอมมิวนิสต์เยอะมากนะคะ เขาจะหลอกให้สร้างพญานาคนะคะ ให้หลงให้เชื่อ แต่นั่นคือกลลวงนะคะ ให้ไปไหว้ปลุกผีกันนะคะ ก็ไม่ได้ว่านะคะ เป็นห่วง เพราะว่าตอนพระพรหมเสด็จลุงไปร้องเต่างอยลุงดีมาก แต่พอ ลุงไปเอาพญานาคตั้งแต่นั้นวุ่นวาย ที่จริงแล้วเขาไม่ใช่พญานาค เขาเป็นมังกรพ่นไฟนะคะ ที่มีการสะกดนะกันมานะคะ เหมือนที่เคยทำคลิปให้ลุงพลนะคะ ที่ตรงกอไผ่นะคะ ก็มีการสะกดนะคะ เหมือนหลายๆที่นะคะ ตามตึกร้าง ก็เจอกันอยู่ ตรงนี้ก็เป็นที่กอไผ่บ้านลุงพลที่มีคดีนะคะ ก็มีการถอดอักขระออกมานะ เป็นการสะกดตรงนี้นะ เห็นไหมเหมือนนอนหนู แล้วก็หัวเหมือนหัว ตัวสีดำๆเหมือนมังกรหรือเหมือนงู ก็เป็นการลงอักขระของไสยศาสตร์ของไต้หวัน ที่สะกดว่าคุณต้องสร้างนะ คุณต้องสร้างพญานาคนะ อะไรที่จริงแล้วเป็นมังกรไฟ ตรงนี้ก็มีการสะกดไว้ตรงกอไผ่นะคะ ใครเข้าไปดูคลิปที่เขาสัมภาษณ์พ่อแบมนะ จะเจอมีการทำมนต์ดำสะกดฝังไว้ตรงนี้ และหลายๆที่นะ ก็เคยเจอมาแล้วก็น่าดูเหมือนกัน คือวันนั้นที่เข้ามา หาหลักฐานให้คดีลุง หนูโดนมนต์ดำเล่นงานถึงตีสี่ โดนมนต์ดำเล่นงานทุกวัน เพราะว่าไปเจอบุคคลสำคัญตรงกอไผ่ อันนี้ก็มีการลงนอนหนูไว้เห็นไหมคะ แล้วก็มีการใช้เหมือนไม้ ที่ทะแยงมุมนะคะ นั่นคือการลงอักขระ ก็เสีย FC ไปท่านหนึ่งนะ ท่านมาช่วย ในการ อันนี้ก็เป็นภาพ เหมือนเห็นไหมคะ เหมือนเปรตงูตัวดำๆนะคะ เป็นเปรตงูที่เขาสะกดมาให้สร้าง แล้วก็มีการสะกดตรงนี้นะคะ เหมือนผู้ชายที่คาดหัวด้วยไฟฉายเนาะ ไปต่อ ตรงนี้ก็ ลุงก็กำลังเจอรหัสลึกลับนะคะ ลุงพลก็เจอกลุ่มคนมากมายที่เป็นกลุ่มคอมมิวนิสต์แฝงตัวอยู่ ตรงนี้ก็เป็นภาพนะคะที่ มีการเขียนรูปภาพแบบนี้ไว้ตามกำแพงตึกนะคะ ก็เลยบอกว่าตอนนี้ทุกคนที่เป็นคนไทยกำลังเจอมนต์ดำของคอมมิวนิสต์นะคะ วันนั้นถ้าดึงพี่ณัฐวุฒิขึ้นจากถนนไม่ได้ก็คงจะ ใกล้เคียงกับเขมรเนาะ พม่าเนาะ แต่ว่าดีว่าดึงท่านขึ้นมาได้หนึ่งคน ก็อันนี้เป็นภาพรหัส อันนี้เป็นภาพรหัสไสยศาสตร์นะคะ ที่เขาทำไว้ ตัวนี้ก็เป็น ตัวที่เขาเขียนขายที่ ซึ่งน่าจะเป็นที่แต่ละแปลงนะคะ เป็น น่าจะโกงเงินจากการบริจาคเข้าวัด บริจาคการสร้างรูปปั้นต่างๆ เขาอยู่เบื้องหลัง เขาก็จะดูดเงินอ้างว่าเฮ้ยบริจาคนะ จะเห็นว่ามีการสร้างพญานาคทั่วประเทศที่จริงแล้วมันเป็นมังกรนะคะ สร้างแล้วจะเห็นเดือดร้อนความวุ่นวายกัน แล้วก็ไม่ได้ดูถูกพญานาคจริงมีค่ะ แต่ว่าถ้าสร้างแล้ววุ่นวายเดือดร้อนนะคะ ก็สงสาร แล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็นการขายที่หลายๆแปลงที่เขาติดป้ายไว้ เป็น เงินที่โกงมาจากวังนะคะ แล้วไปซื้อที่ไว้รอบทิศรอบทางเนาะ ตรงนี้ก็เป็นรหัสที่อยู่ตามกำแพงหลายๆที่นะคะ ที่เขาเอาเงินของในวังมาซื้อที่ไว้ แล้วก็เตรียมขายต่อเพื่อ ยากต่อการตรวจสอบ แล้วก็มีการสะกดรหัส มีการทำมือทำการล้อม แล้วก็ตรงกำแพงก็มีนะคะ แล้วก็ให้แจ้งไปทางหลายๆที่นะคะ อย่าง ที่เขามีโรงทานกันนะคะ อย่างที่ออกโรงทานกันเยอะๆนะคะ ก็เป็นห่วงนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพปริศนา ก็เป็นห่วงว่าจะมีการวางยาจากกลุ่มคอมมิวนิสต์ เวลาเขาระบุเขาจะรู้นะคะ ว่ากลุ่มคอมมิวนิสต์ของเขาเนี่ยจะไม่กินอาหารตรงนั้น เขามี การคิดว่าจะวางยาได้ข่าวมานะว่าจะวางยาในอาหารที่แจกออกโรงทาน นะคะ เพื่อฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่เป็นสายของ คนไทย พวกเขาแฝงตัวมาแล้วนะคะ จะเห็นว่ากลุ่มคอมมิวนิสต์เนี่ยหน้าเขาจะใหญ่ๆขาวๆใหญ่ๆ ส่วน คนไทยอ่ะน่าจะเข้มๆคมๆเข้มๆนะคะ ซึ่งผอมๆ นะคะ คนไทยโบราณจะหน้าเขาจะแบบ ถ้าเห็นคนไทยโบราณ น่าจะเข้มๆตอนนี้พวกเขาอ่ะ พยายามทำมนต์ดำใส่ เอาคนไทยไปไว้ในเรือนจำนะคะ แล้วคนคุมก็เป็นคนไต้หวันคอมมิวนิสต์นะคะ แล้วก็เด็กไทยก็โดนมนต์ดำไปอยู่สถานพินิจนะคะ
ลูกกรงตัวนี้เป็นรหัสคุกนะคะ นั่นก็คือไสยศาสตร์คอมมิวนิสต์
นั่นคือแผนของคอมมิวนิสต์นะคะ ก็ได้ข่าวว่าวัคซีนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ตัวแรกก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่ฉีดแล้วเสียชีวิตก็สกัดไม่ทันนะคะ พยายามบอกแต่คนไม่เชื่อก็ด่าเยอะ ตัวที่สองที่มาใหม่เนี่ยเขาพยายามจะเอาวัคซีนอะไรนะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ ที่เป็นฉีดแล้วตาบอดดีว่าสกัดทันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าใครจะเอาเข้ามาหรือไม่ก็อย่าทำเลยเนาะ แล้วก็ เขาก็วางแผนมากับไข่ปลอม ไข่ปลอมนี่กินกันทุกวัน นะคะ เป็นสิบสิบปีก็ยังกินไข่ปลอมก็สกัดไข่ปลอมไปได้ แต่ว่าจับได้เยอะนะคะ แต่ว่า
ด้วยบุญจึงทำให้รอดนะคะ
คนเอาเงินรางวัลนำจับไปไม่แบ่งให้เลยสักบาทหนึ่งเราเป็นคนแจ้งเบาะแส
ก็ปฏิบัติธรรมตามคุณแม่ชีทศพรนะคะ จะดีแล้วจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคุ้มครอง วันนี้ก็นำภาพมาให้ดูนะคะ นึกถึงอดีต วันที่ โดนมนต์ดำคุณไสยเนื่องจากเข้าไปยุ่งคดีบ้านลุงพลนะคะ หนูไม่ได้ไปด้วยตัวแต่หนูใช้จิตนะคะ ในการค้นหาหลักฐานและช่วยน้องนะคะ แล้วก็ดู งานที่ร.9สั่งไว้นะคะ วันที่หนูโดน เล่นงานด้วยมนต์ดำคุณไสยนะคะ ท้องหนูจะใหญ่แล้วจะแข็งแล้วก็จะเลือดไหลทะลักไม่หยุด ซึ่งเลือดจะไหลและผ้าอนามัยอันยาวสุดอ่ะมันเอาไม่อยู่นะคะ อันนั้นก็เป็นโดนมนต์ดำคุณไสยนะคะ ก็ เห็นภาพเป็นมือคนในท้องอะค่ะ ในท้องหนูอะ มันบิดไส้ให้ปวดท้องมากนะคะ ฉี่ราดบ้าง ปัสสาวะราดนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นบิดให้เลือดทะลักนะคะ คนที่ ก็ได้ คอมเมนต์ไปแจ้งทาง